สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับ วันนี้เราลงใต้มาอยู่ที่เรียกว่าเป็นด้ามขวานของประเทศไทยเลยนะครับ กับ GMM Z ซูเปอร์ช่างออนไลน์ครั้งนี้ครั้งที่ สิบสี่ แล้วนะฮะ วันนี้พลาดไม่ได้ครับกับจังหวัดปัตตานีครับผม และก็ร้านที่เราจะมาแนะนำคือร้านปากน้ำดาวเทียมนะครับ ก่อนอื่นเลยท่านที่ดูอยู่นะครับ ผมอยากให้ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับไปให้เพื่อนๆช่างหรือพี่ๆน้องๆทุกคนที่ดูอยู่นะครับ ได้รับโปรโมชั่นพิเศษแล้วก็รู้จักสินค้าแนะนำสินค้าใหม่ๆวันนี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก่อนอื่นครับผมต้องขอแนะนำเจ้าของร้านทั้งสองท่านก่อนของปากน้ำดาวเทียม ท่านแรกครับพี่ป้อมครับ สวัสดีครับ
ครับผมอ่า
พี่ป้อมแนะนำตัวหน่อยครับ
สุริยาแจ่มจิตครับ เจ้าของร้านปากน้ำดาวเทียม
โอเคครับ พี่แจงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่เจนเอ่อขวัญฤดีแจ่มจิต ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้จัดการร้านแล้วก็เอ่อดูแลเรื่องการเงินค่ะ
อืมครับผมนี่คือเจ้าของธุรกิจทั้งสองท่านนะครับ ก่อนอื่นครับต้องแนะนำว่าปากน้ำดาวเทียมเนี่ยตอนแรกเริ่มต้นธุรกิจเนี่ยได้ข่าวว่าพี่ป้อมคือผู้บุกเบิกเลย
<laughs> ครับ
ถูกไหมครับ ปากน้ำดาวเทียมไม่ใช่แค่ชื่อปากน้ำดาวเทียม แต่เริ่มธุรกิจดาวเทียมมาก่อนหน้านั้นได้ยังไงครับพี่ป้อม
ก็จบเทคนิคเอ่อเชียงรายไอ้แผนกอิเล็กทรอนิกส์
อ้าวพี่ป้อมเป็นคนเหนือ
ก็ครับผมเป็นคนเหนือครับ
เป็นคนเหนือแต่มาอยู่ใต้
<laughs> มาอยู่ใต้
ครับผม
แล้วก็ศึกษาเรื่องชอบครับดาทางด้านนี้ พอดีไปไปพาไปเที่ยวแม่สาย
อืมใช่
<laughs> ก็ไปเจอดาวเทียมของแบบเหล็กอันหนาๆใหญ่ๆครับ
ไม่เจอ
กี่ปีแล้วครับพี่
นานนะครับนาน
นานมาก
<laughs> หลายหลายปี
เลยสิบปี
ครับ
เลยค่ะ
อืม
ก็เลยสั่งไอ้ทุกกับรถกลับมา แล้วก็เอามาประกอบโรงหาสัญญาณ
ครับ
หาตำแหน่ง
นั่นคือจานซีแบนนะสิพี่ใช่ไหมฮะ
สีแบนครับจานใหญ่มากเลย
จานซีแบน อืมสมัยก่อนจานซีแบนมันใหญ่แบบโอ้ยเกินเกินสองเมตรนะ
เป็นเหล็กอะ
เป็นเหล็ก
ครับครับ
เพราะสมัยก่อนมันบางทีที่ดาวเทียมต่างประเทศต้องหันหน้าหันหน้าไปตรงแล้วมันไกลมากไม่ใช่ไทยกลมเหมือนมุกนั้นนี้
ใช่ใช่ ใช่ครับ ครับ
อืม
ต้องแบกกลับมาเลย
แล้วคือขนมาเลย แล้วมันทำไงต่อศึกษาเองเหรอฮะ
ศึกษาเองทางอินเทอร์เน็ตหาอ่านหนังสืออะไรพวกนี้ก็จด
คือไม่ไม่ต้องไปเข้าฝึกอบรมที่ไหนเลย
เอาไม่ไม่ไม่ได้ไปไหนครับ
โอ้ไม่ได้ฝึกอบรมเลย
ก็ก็เรียนพอเรียนมามั่งครั้งนี้ก็
อ๋อ
พอเข้าใจ
แต่แต่เก่งนะครับเก่งนะครับคือคือถึงขนาดที่เรียกว่าค้าขายเปิดเป็นผมเดินเข้ามาในร้านนี่ร้านโอ้โหขายของทุกอย่างใหญ่โตมากนะฮะมีหลายธุรกิจด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ปัจจุบันผมเห็นร้านร้านขายทุกอย่างตั้งแต่กล้องวงจรปิดแอร์จานดาวเทียมประตูรีโมทระบบเคเบิลระบบดาวเทียมภายในอาคารถูกไหมฮะจนแบบโหทำให้ธุรกิจนี้มีบ้านใหญ่โตมากใช่ไหมฮะ
ครับ
ปัจจุบันนี้พี่แจงที่ช่วยดูแลธุรกิจจนเติบโตได้ขนาดนี้เนี่ยช่วย support พี่ป้อมพี่แจงช่วยดูเรื่องอะไรครับในส่วนไหน
เรื่องลูกค้าแล้วก็เอ่อเรื่องการขายอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าเข้ามาซื้อของแล้วก็ติดต่องานทางไลน์ขายแล้วก็ให้
อืม
ลูกน้องแพ็คส่งแพ็คส่งไปอะค่ะ
อ๋อเพราะฉะนั้นเรื่องของเอาพูดง่ายๆการเก็บตังค์อะนะ <laughs> เรื่องของพี่แจงว่าผู้หญิงเก็บเก็บเงินได้เก็บเงิน
<laughs> ทำบัญชีทำอืมค่ะ
ครับครับ
ทำบัญชีได้ดีถูกไหมฮะจนถึงที่หาลูกค้าด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ส่วนพี่ป้อมเองถ้าพี่ป้อมนี่คือต้องเรื่องเทคนิค
เรื่อง service
ครับ
เรื่องเทคนิคการติดตั้งบริการหลังการขายหรือการซ่อมบำรุงทุกอย่างต้องเป็นพี่ป้อม
อืมใช่ค่ะ ออกไปดูแล
ครับผมใช่
ถูกไหมฮะ
ลูกค้าออกไป support
อ่าเพราะงั้นก็แยกกันชัดเจนพี่ป้อมก็ดูแลในส่วนของเรื่องเทคนิค
อันนี้แหละค่ะ
ใช่ครับ
ถูกไหมพี่แจงก็ดูในส่วนของเรื่องบัญชีการเงินกับลูกค้า
ใช่ค่ะ
อ่าถูกไหมฮะโอเคชื่อปากน้ำดาวเทียมเมื่อกี้เราเอ่ยตั้งแต่ต้น ชื่อปากน้ำดาวเทียมมาจากอะไรครับอันนี้ให้พี่แจงช่วยตอบหน่อย
เอ่อตั้งอยู่ที่ถนนปากน้ำอะค่ะพี่เจนก็เลยไม่รู้ จะตั้งเป็น ชื่ออะไรก็เลยตั้งเป็นชื่อร้านปากน้ำดาวเทียมไปเลย
ตั้งแต่ครั้งแรกที่มา
ตั้งแต่ครั้งแรกที่เริ่มทำเลยเริ่มเปิดเลย
ตอนแรกตอนแรกที่มีหน้าร้านนี่คือมีหน้าร้านแล้วมีชื่อร้านยังครับ
ยังมียังยังแล้วก็พอเปิดเป็นทางการแล้วก็พี่เจนก็เลยตั้ง
มีนะครับมี
ตอนแรกก็มีแค่หน้าร้านแต่พอจะนึกชื่อว่าตั้งชื่ออะไรดี
ชื่อร้านปากน้ำ ใช่ อ่า
เอามันอย่างนี้แหละปากน้ำดาวเทียม
แต่ลูกค้าเขาก็เรียกมาตั้งแต่แรกแล้วแหละว่าเป็น
ร้านปากน้ำ
ร้านปากน้ำ
แต่เมื่อกี้ตอนที่ผมลงเครื่องมาจากหาดใหญ่ ผมก็ search Google Map นะขึ้นปากน้ำดาวเทียมเลย
ใช่
ก็ชื่อตั้งชื่อก็ง่ายดีเพราะคนอื่นไม่มีสิทธิ์เจอแล้ว
ใช่ค่ะ
<laughs> ก็เจอตรงนี้แหละถ้าตั้งถ้าถามปากน้ำกับดาวเทียมก็เจอง่ายเลยนะครับเจอไม่ยากกว่าน้ำดาวเทียมนะครับ
ช่างเขาก็เรียกมาก็ไปปากน้ำไปปากน้ำไปร้านปากน้ำ
เออง่ายง่ายอันนี้จำง่าย
ไปซื้อ ถ้าไปซื้อจานซื้อเครื่องซื้อซื้อของเกี่ยวกับนี่ก็มาร้านปากน้ำทั้งหมด
เออ อืม แต่ได้ยินมาว่าปากน้ำดาวเทียมตรงนี้ก็ไม่ใช่สาขาเดียว
ใช่ค่ะ
มีทั้งหมดกี่สาขาแล้วครับวันนี้
สามค่ะสามสาขา
สามสาขาที่ไหนบ้างครับผม
ก็ถัดจาก โกดังนี้ไปก็ มีอีกสาขาหนึ่งแล้วก็
อืม อยู่ตรง
แล้วก็ทางเข้าเมืองมา
ทางเข้าเมือง มีมีเขตหรืออะไรที่สามารถบอก
ปัตตานีมา
ตำแหน่งได้ไหมฮะ
สี่แยกดอนยางอะค่ะ
อ่ะฮะ
สี่แยกดอนยางทางออกหาดใหญ่
อันนี้สาขาหนึ่งและอีกสาขาหนึ่ง
อีกสาขาหนึ่งก็อยู่ ตั้งปากน้ำเนี่ยค่ะสายปากน้ำเนี่ย
อยู่เส้นปากน้ำเดียวกัน
ใช่ค่ะแต่ถัดไปหน่อย
เอาแล้ว ดูแลยังไงครับปกติพี่เข้าสาขาไหนกันฮะ
พี่แจนส่วนใหญ่จะไปดูสาขาเล็ก
อ้าวเหรอ
ชอบอยู่
ชอบอยู่
อันนั้นอันนั้นคือมาจากมาจากอะไรอะไรก็ตรงนั้นนะคะก็เลยอยู่ตรงนั้นตั้งแต่
อ๋อ แล้วพี่ป้อมอะครับ
ก็ ไปไปมาๆครับ
ก็คือต้องไปไปมาทุกที่อยู่
อืมใช่ค่ะ
คือถ้าใครอยากจะมาเจอก็วนกันอยู่สามสาขานี่แหละ
วนใช่
<laughs> คือไม่ได้อยู่สาขาใดสาขาหนึ่งถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
<coughs> โอเคแล้วปัจจุบันครับดาวเทียมที่พี่ป้อมขายอยู่พี่ป้อมขายอยู่ <coughs> ช่วย จี เอ็ม Z นะครับ
ครับผม
เป็นเป็นคู่ค้าของเรามานาน
ใช่ค่ะ
แต่ปัจจุบันนี้รุ่นที่แนะนำเรามีอยู่สองรุ่น ใช่ไหมฮะค้าขายรุ่นอะไรอยู่บ้างครับอันนี้ให้ให้ให้พี่ป้อมช่วยแนะนำหน่อย
ก็มีรุ่นสมายเนี่ยครับ แล้วแล้วก็
ครับผม
เอช ดี ไอ เพิ่งมาใหม่ตัวนี้
อ่า ครับผม
ครับ
โอเคเริ่มตั้งแต่รุ่นแรกครับวันนี้ที่คนดูอยู่ถ้ายังไม่รู้จักสินค้าของ จี เอ็ม Z หรือว่ายังตัดสินใจที่จะซื้อสินค้า อะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับ
ให้พี่ป้อมแนะนำหน่อยครับตัวไหนขายดีฮะ
ตัวเนี้ยขายดีกว่าเพื่อนเลยครับ
เออไอที่สมัยขายดีขายดีเพราะอะไรครับพี่ป้อม
อ่า ครับ อ่า มีปุ่มกดมีปุ่ม power ไว้ เราไม่ต้อง standby ครับ กดปุ่ม power ก็ปิดตัดการทำงานของเครื่องได้เลย
อืม
แล้วก็เวลารีโมทหายเปลี่ยนช่องเร่งเสียงก็ได้หมดเลย
ครับ อ่าฮะ
กดที่หน้าเครื่องได้เลย
อืมซึ่งเราอาจจะเจอสมัยนี้ที่กล่องดาวเทียมบางทีเนี่ยด้วยด้วยความประหยัดก็อาจจะตัดฟังก์ชันปุ่มทิ้ง
ครับ อืม ครับ
ทำให้เวลาปิดเครื่องก็ปิดที่รีโมทแต่ว่าไฟยังเดินอยู่นะถึงแม้หมด
ใช่ ใช่ครับ
standby แต่ไฟก็ยังเดินอยู่
ใช่อายุไม่ยืน
อ่าอายุไม่ยืน
<laughs> เพราะว่าไฟมันเลี้ยงตลอด
<laughs> แต่กล่องนี้อายุยืน
อ่าแต่ครับมี
อ่ากล่องนี้อายุยืนให้มันพักบ้าง
ใช่
มีปุ่ม power off เลยตัดไฟทิ้งเลยถูกไหมครับ
ครับผม ครับ
อ่าแล้วก็
แล้วก็มีหน้าจอบอกตัวเลขบอกช่อง
อ่า
ซึ่งหายากมากตอนนี้รุ่น
เพราะว่าช่องดาวเทียมสองร้อยกว่าช่องถ้า C band
ครับ
ถ้าเป็น เค ยู นี่ร้อยกว่าช่อง
ใช่
บางทีไม่รู้ว่าดูเลขอะไร
<laughs>
ลูกค้าชอบนะคะมีหน้าจอเนี่ย
ถูกไหมฮะ มีหน้าจอมันบอก
จะขายจะจะจะขายดีตรงตรงส่วนที่มีหน้าจอเนี่ยเพราะจะรู้อืมใช่ค่ะ
ฉันรู้ตัวว่าฉันดูช่องอะไรอยู่
ใช่ใช่
ใช่ใช่
<laughs> หรืออีกอย่างหนึ่งเวลาเวลามันทำการอัปเดตกล่องสถานะของกล่องเวลาทำงานเวลาดาวน์โหลดอะไรมันก็แสดงด้วย
ใช่ครับใช่
อืมใช่ถูก
จะได้รู้ว่าอ๋อกล่องมันไม่ได้บื้อไปนะ <laughs> กล่องไม่ได้หยุดทำงานไปนะ
<laughs> แล้วข้อดีอีกอย่างก็ auto เสาอากาศ
อือฮึ
คือว่า แอล เอ็น บี จะเป็นประเภท เค ยู C band
อ่า
กล่องนี้ auto หมดครับ เสียบแค่เสียบปลั๊กปิดเปิดไฟ
แค่เสียบสายอากาศเข้าไปข้างหลัง
ครับ ปิดเปิดไฟเสียบปลั๊กก็มันก็จะ auto เองค้น
อ่าทำการค้นหาช่องอัตโนมัติทันทีหรือว่าเรียกว่า Auto โอที
ค้นหา แอล เอ็นบี ครับ
เอ
ค้นหา แอล เอ็น บี ตัวนี้
ค้นหา บี อัตโนมัติด้วย
ครับชุดใช่ครับ
ตัวนี้จะขายดีมากเลย
อ่า คุณสามารถสลับไปสลับมาสองจานได้สลับ
ใช่ใช่
C band เป็น เค ยู band ก็แค่กด เก้าเก้าแปดแปด
อืม
อ่าครับ
มันก็ค้นหาละถูกไหมฮะ
ครับผม
อ่าโอเคนี่คือรุ่นแรกที่พี่ป้อมแนะนำว่ารุ่นนี้ขายดีเลย
ครับ
แต่อีกตัวหนึ่งครับสินค้าใหม่ที่พี่ป้อมแนะนำด้วยครับ
นี่ครับ เอช ดี ไอ
ครับตัวนี้น่าสนใจไงครับพี่ป้อม
ครับ ตัวนี้ อ่าดูของจริงเลยดีกว่า
อ่าเดี๋ยวตั้งกล่องไปนะอ่ะครับ
แถมหมดเลยครับ
อ่าเราเราตรงนี้หน่อยนะครับ
เสา เสาอากาศก็แถมให้
ครับผมอืม
ครับ
ใช่ไหมฮะมีแถมเสา Wi-Fi
อ่า
ซึ่งมากับกล่องใช่ไหมฮะแล้วก็สามารถที่เสียบเข้ามี
ใช่ครับ
ยู เอส บี สองพอร์ต
ใช่ครับ
แต่มีพอร์ตหนึ่งไว้เสียบ Wi-Fi
ครับ
อีกพอร์ตหนึ่งไว้ใช้เล่น Media Player ได้
ใช่ครับ เสียบยูเอสบีหนัง
ไฟล์หนังเพลงภาพ
อ่า ใช่
อ่าครับผม
แล้วก็มีหน้าจอให้
อ่าที่เมื่อกี้บอกอันนั้นมีหน้าจออันนี้ก็มีหน้าจอเหมือนกัน
อ่าใช่ครับ มีหน้าจอให้เรียบร้อย
อืม อ่าหน้าจอไว้ทำอะไรครับพี่ป้อม
แล้ว แสดงผลครับ เราเอาเครื่องนี้แอบไว้ข้างหลัง
อ่า
ทีวี จอทีวี แล้วก็
สำหรับคนรุ่นใหม่ที่ชอบอะไรที่กระทัดรัด
อ่า แล้วก็เอานี่ออกมาไว้ข้างนอก
อ่าอันนี้เราก็ใช้ตรงนี้มีแถบกาว
มีแถบกลับ
ไว้แปะเซ็นเซอร์ด้านหน้า
ใช่ครับ
รับทั้งรีโมทแล้วก็บอกสถานะตัวเลข แอล อี ดีเป็นหลอด
ครับ
แอล อี ดี ข้างในและใช้งานกับทีวีครับพี่ป้อม
แล้ว อ่า เราจะมีแถมสายมาหมดเลยนะครับ
ครับผมเดี๋ยวผมช่วยถือครับ
อ่า สาย เอช ดี เอ็ม ไอ
อ่าสาย ดิ ไอ
อ่า บางที่เป็นโทรทีวีรุ่นเก่าครับ
อือฮึ
ก็แถมสาย เอ วี มาให้ด้วย ตัวนี้
อ่า เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าคุณจะมีทีวีเก่าหรือคุณจะใช้ทีวีใหม่
อ่า ใช่ครับ
ใช่
ถูกไหมฮะ
ซื้อ
ใช้ได้ทั้งหมด
ครับ
เพราะว่าวันนี้แหมเศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยได้ดีมากนะ
ใช่ใช่ค่ะ
คนไม่อยากเปลี่ยนทีวีแต่ฉันอยากเป็นสมาร์ททีวีทำยังไง
ใช่
อ่า ใช่
ถูกไหมฮะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องกังวลเพราะว่าถ้าคุณข้างหลังเห็นทีวีของคุณมีแถบสามสีนี้ ถูกไหมฮะ
ครับ
ก็สามารถใช้งานได้
ใช้งานได้เลย
นะหรือถ้าคุณมีทีวีใหม่ คุณก็ใช้สาย เอช ดี เอ็มไอ
เอชวาย ครับ
ก็ใช้งานได้เช่นกันอ่านี่เป็นกล่องที่เล็กกระทัดรัด
ครับ
แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานด้านในล่ะครับพี่ป้อม
ครับ มีฟังก์ชันพิเศษรุ่นนี้ อ่า
Wi-Fi นี้ใช้ทำอะไรครับ
อ่า จะใช้กับไอ้มือถือเราแชร์
Hotspot
Hotspot ก็ได้หรือ
อ๋อ
Wi-Fi กับ
ถ้างั้นผมพกไปอย่างนี้เลย
ใช่
อันเดียวแล้วผมใส่กระเป๋าไป ไปเวลาไปเที่ยว
ไปที่ไหนก็ได้
ไปนอนโรงแรมที่ไหน
ติด ติดรถยนต์ก็ได้ครับตัวนี้
อ๋ออ๋อ ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าติดรถยนต์ก็ได้
ครับ
เออ เป็น เป็นไอเดียที่ดีเพราะเวลาถ้าในรถเรามีสาย
ครับ
เอช ดี เอ็ม ไอ ใช่ไหมฮะกับจอ
ใช่ครับ
แอล อี ดี ในรถ
ใช่ใช่
ก็ปล่อย hotspot ให้มัน
ครับ
แล้วมันดูอินเทอร์เน็ตยังไงครับพี่ป้อม
ก็ดูได้ทั้งหมดนะครับ ทั้ง YouTube ทั้งอะไร
เอ่อ
แล้วมีฟังก์ชันพิเศษ
มี มีอินเทอร์เน็ตทีวีสตรีมมิ่งอยู่ข้างในตัวนี้ที่พิเศษกว่าตัว
ครับ ครับ
เอช ดี Smile เพราะว่าเป็นรุ่นใหม่ซึ่งเพิ่มฟังก์ชันเสา Wi-Fi ซึ่งไว้ stream ทีวี อินเทอร์เน็ต
ครับ
กับ YouTube
ครับ
ถูกไหมแต่ส่วนเรื่องของฟังก์ชันที่เป็นดูทีวีเนี่ยที่เป็นตัวสตรีมมิ่งเนี่ยทางร้านแต่คนติดตั้งให้
ใช่ครับ
อ่าถ้าอยากรู้ว่าใช้อินเทอร์เน็ตทีวีนอกจาก YouTube ใช้งานยังไง ฟังก์ชันพิเศษตรงนี้ต้องมาถามที่หน้าร้าน
ครับผม
ส่วนช่องทางติดต่อเนี่ยเดี๋ยวเราบอกกันทีหลัง ว่ามาติดต่อยังไงบ้างถูกไหมฮะอ่าโอเค
<laughs>
นั่นคือเรื่องของสินค้าที่วันนี้ร้านปากน้ำดาวเทียมแนะนำอยู่สองรุ่น ตัวหนึ่งใช้กับระบบดาวเทียมปกติทั่วไปที่ติดอยู่ แต่ถ้าความพิเศษเพิ่มขึ้นตัวใหม่ เอช ดี ไอ จะดูอินเทอร์เน็ตได้ด้วย
ครับ
ความทันสมัยที่มาถึงแล้วนะวันนี้นะครับ
ใช่ครับ
โอเค นั่นเป็นเรื่องของสินค้าครับ คราวนี้มาถึงเรื่องลูกค้าก่อนวันนี้ที่ดูอยู่ครับ คนที่เป็นลูกค้าที่จะมาอุดหนุนร้านปากน้ำดาวเทียมได้ มีกี่กลุ่มครับพี่แจง
มีหลายกลุ่มค่ะ
อืม
เอ่อพี่เจนขายทั้งปลีกแล้วก็ส่งด้วย
อือฮึ
ลูกค้าบ้านตามบ้านเนี่ย เครื่องเสียเครื่องอะไรก็มาซื้อได้หมด
มาคุณอย่าคิดว่าคุณจะต้องมาซื้อเป็นร้านค้าส่งนะ
พี่เจน ใช่ตัวใช่
ตัวเดียวแล้วก็บริการ
ตัวเดียวก็ขายค่ะตัวเดียวก็ขาย
เออ
แล้วก็พี่เจนที่ร้านส่วนใหญ่จะมีเอ่อให้ช่างไปใส่ให้บริการให้เรียบร้อย
อ่า คุณมาเดินเข้ามาแบบไม่ต้องรู้อะไรเลยแต่อยากติดดาวเทียมเราแนะนำได้
ใช่ค่ะ แล้วก็แนะนำได้แนะนำได้ แล้วก็มีบริการให้ลูกน้องออกไป
พี่แจงมีเครือข่ายช่าง
ติดตั้งให้ ใช่ค่ะ
ทั้งช่างของตัวเองแล้วก็เครือข่ายในพื้นที่หลาย ๆ พื้นที่
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ช่างของที่ร้านก็มี
อ่า
แล้วก็เครือข่ายช่างที่มาเอาของไป support ไปขายลูกค้านอกนอกเมืองก็มี
อืม เพราะฉะนั้นคุณจะมีจานแล้วหรือคุณจะยังไม่มีจาน หรือคุณไม่อยากจะติดจานเลยก็มีของทุกกล่องบริการ
ใช่ค่ะ
<laughs> แล้วก็มีช่างไปแนะนำให้
มีทั้งหมด <laughs> มีขายทั้งหมด
<coughs> ถูกไหมฮะ คราวนี้ลูกค้าที่พูดทั้งหมดนี้พี่แจงบริการไปถึงเขตไหนบ้างฮะ
สามจังหวัด
ในบริเวณ
ยะลาเบตงนาราโกลก
อืม เดี๋ยวแล้วครับคุณอยู่สามจังหวัดชายแดน
แล้วก็หาดใหญ่
จนถึงเข้าถึงสงขลาด้วย สี่จังหวัดเลย
ค่ะบางทีก็
มาใช้บริการได้
นครก็ก็มี
คือเขาโทรมาพี่แจงไปส่งนะ
ใช่ทางไลน์ค่ะพี่แจนขาย
อ่าเอาทางไลน์ทางไลน์เดี๋ยวเราจะบอก
ทางไลน์ทาง
ไลน์ ไอ ดี ตอนสุดท้าย
ใช่
อืมเพราะฉะนั้นลูกค้าพี่แจงก็มีตั้งแต่ไม่ต้องกังวลว่าจะมาซื้อกล่องเดียว หรือถ้าคุณเดินทางมาไกลคุณอยากซื้อเป็นลังพี่แจงก็มีราคาส่ง
มีราคาพิเศษค่ะ
อ่าจนถึงถ้าอยากให้บริการ กล่องเดียวเราก็บริการ
กล่องเดียวก็ส่งค่ะส่งได้หมด
อ่านะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลคนที่ดูอยู่ส่วนราคาพิเศษยังไงวันนี้เดี๋ยวติดตามตอนท้ายนะฮะโอเคนั่นคือกลุ่มลูกค้าซึ่งวันนี้เราก็ได้
ส่งได้ทุกช่องทาง
เก็บภาพ ตั้งแต่ตอนเช้าเป็นต้นมาที่มีลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการร้านพี่แจงกับพี่ป้อมนะครับซึ่งหลายๆคนผมเชื่อว่าเขาก็มาใช้บริการจนจนเขาเรียกว่าติดใจ แล้วเป็นลูกค้าประจำ
ค่ะ
จนมีคำชื่นชมทั้งตัวสินค้าและบริการทั้งพี่แจงพี่ป้อมด้วยนะครับเดี๋ยวพร้อมแล้วภาพ วี ที อาร์ เราไปดูกันครับว่าพี่ๆเขาพูดถึงร้านยังไงบ้างไปดูครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเฟิร์นนะคะ มาจากร้านนาราอินโฟจังหวัดนราธิวาสค่ะ หนูเปิดร้านเองนะคะ สินค้าที่จะแนะนำตัวนี้นะคะ จะเป็น จี เอ็ม เอ็ม เอช ดี ไอ ค่ะ สาเหตุที่ชอบตัวนี้นะคะ นอกจากภาพคมชัด แล้วก็จะมีลูกเล่น เพราะว่ามีเสา Wi-Fi ที่สามารถเชื่อมต่อ สามารถรับชมช่อง YouTube ได้ด้วยค่ะ ถ้าให้พูดถึงร้านปากน้ำนะคะ ก็หนูหนูอุดหนุนมาตั้งแต่รุ่นพ่อแล้วอะค่ะ การบริการของพี่แจนกับพี่ป้อมก็คือประทับใจเวลามีปัญหาเขาก็เปลี่ยนกล่องให้เราเลยอะค่ะ ส่วนการขนส่งก็คือมาส่งถึงหน้าร้านเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมช่างต้นครับ มาจากร้านเซฟตี้คัทปัตตานีครับ แนะนำสินค้าก็คือจะเป็น จี เอ็ม เอ็ม Smile เนี่ยครับ ข้อเด่นก็คือ โอ ที เอ อัตโนมัติคือช่องรายการที่เราเพิ่มจะไม่หาย การบริการของร้านปากน้ำก็กล่องเสียก็เคลมได้เลยเปลี่ยนใหม่ทันทีครับ การเดินทางก็มาง่ายครับ สะดวกอยู่ใจกลางเมืองปัตตานีครับ
ผมชื่อกอยาโซฮะครับ ผมเป็นช่างอิสระติดตั้งจานประมาณสี่ห้าปีได้แล้วครับเริ่มต้นก็ผมเป็น คนธรรมดาคนหนึ่ง แล้วก็ออกเรือหาปลาแล้วก็หาปูแถวแถวบ้านตะโลกะโป แล้วก็สวามามก็ตอนนี้ก็ผมเป็นช่าง ได้แล้วตอนนี้เพราะว่าผมรู้จักกับป้อมแล้วก็แจ้มแนะนำเกี่ยวกับติดตั้งจานแล้วก็ อุปกรณ์ทั่วไปครับ
ครับผมชื่อนูรุดดินอัฟนานจากร้านอัฟนานดาวเทียมครับส่วนมากที่บ้านนี้จะใช้ จี เอ็ม เอ็ม เอช ดี ไอ ครับเพราะว่าแถวบ้านนี้จะมีลูกค้าติด Wi-Fi อยู่แล้วรุ่นนี้จะดีกว่าของเพื่อนเลยป่านั้นก็บริการดีเคลมของก็ง่ายครับพี่ป้อมก็ใจดีลูกค้าทุกคนมาเขาก็ต้องรับดีหมดเลยครับ
ครับผมแล้วนั่นก็เป็นสิ่งที่ยืนยันนะครับคำพูดของพี่ๆที่มาใช้บริการที่ร้านปากน้ำดาวเทียมทุกคนนะครับโอ้มีคำชื่นชมตั้งแต่ตัวสินค้าตัวบริการนะครับแล้วก็มีคำที่ชื่นชมพี่ป้อมกับพี่แจงด้วยนะฮะที่วันนี้มามานั่งอยู่กับเรานะครับ ที่ที่เป็นได้ขนาดนี้ผมเชื่อว่าพี่ป้อมเองก็เกิดจากความเป็นที่เป็นช่างอิสระก่อนจะมาทำธุรกิจ แล้วก็จนทุกวันนี้มีธุรกิจถึงสามสาขา แสดงว่ามันต้องมีหัวใจของการทำงานในจุดเริ่มต้นก่อนที่คุณเป็นเจ้าของธุรกิจได้ วันนี้ถ้าพี่ๆฟังอยู่ครับพี่แจง พี่ๆที่เป็นช่างอยู่อาจจะเป็นช่างอิสระหรือเพิ่งไปมีหน้าร้าน พี่แจงมีคำแนะนำยังไงบ้างที่คุณจะเริ่มต้นทำธุรกิจครับ
พี่แจนสำหรับพี่แจนก็คือเรื่อง มาที่หนึ่งก็เลย เรื่องคำพูด
ครับผม
ต้องเป็นคนที่ตรงต่อเวลากับพี่แจน
อืม
ค่ะแล้วก็มีความซื่อสัตย์สุจริตในหน้าที่ของตัวเองที่ทำอยู่
ครับผม
สับปรับอะไรพี่แจนไม่ชอบแบบนั้นต้องเอาแบบตรงๆเลย
อ๋อ อ่า เพราะฉะนั้นถ้าถ้าคุณกำลังเป็นเป็นช่างอยู่ แล้วคุณก็เริ่มต้นทำธุรกิจ จริงๆปากน้ำดาวเทียมช่วยคุณได้
ใช่ค่ะใช่
อ่าปากน้ำดาวเทียมช่วยคุณได้ แต่ว่ามากกว่าเรื่องเทคนิคและความรู้เรื่องดาวเทียม คนที่เป็นช่างอิสระหรือคนที่อ่าวันนี้เริ่มต้นอยากจะทำธุรกิจนะครับ ก็โดยบทสรุปของพี่แจงที่เมื่อกี้พูดก็คือว่า ทุกคนก็อาจจะรู้เรื่องเทคนิคความรู้หมดเรื่องในเรื่องดาวเทียมแต่การจะทำธุรกิจได้เบื้องต้นพื้นฐานเลยอย่างที่หนึ่งคุณรักษาคำพูดหรือเปล่า
ใช่ อืม
ครับคุณตรงต่อเวลาหรือเปล่า คุณมีความซื่อสัตย์หรือเปล่า
ใช่
เพราะพวกนี้เนี่ยมันมากกว่าเรื่องเทคนิคและและเรื่องของความรู้นะ
ใช่ค่ะ
มันเป็นหัวใจของการทำงานที่ทุกวันนี้เราโตขึ้นมาจนมีหลายสาขาได้ จนจากช่างอิสระจนมีหน้าร้าน ถูกไหมฮะจนขายสินค้าหลายอย่าง
หลายอย่าง
แตกสาขาไปหลายอย่าง โอเค นั่นคือบทสรุปที่ใครฟังอยู่ก็นำไปใช้ได้ แล้วก็ใครที่เป็นลูกค้าพี่แจงอยู่ อยากจะเจริญเติบโตก้าวหน้าแบบวันนี้พี่แจงฝากไว้เมื่อกี้นี้
มาเลยค่ะ ให้โอกาสทุกคน
ให้โอกาสทุกคนนะครับโอเคขอบคุณพี่แจงมาก แต่ต้องขอบคุณมากกว่านั้นวันนี้ที่ต้องขอบคุณคือเรื่องราคาพิเศษที่ฝากไว้ช่วงท้าย วันนี้เรามีโปรโมชั่นสินค้า ที่มอบให้อยู่สองรุ่นอ่าผมฝากให้พี่ป้อมช่วยถือโปรโมชั่นนี้หน่อยนะครับ ตัวแรกครับ จี เอ็ม Z เอช ดี Smile นะครับ จากราคาที่เคยขาย เก้าร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้ลดไป ห้าร้อย เหลือแค่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะหาราคานี้ไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นร้านค้า หรือจะเป็นห้างที่อื่นนะครับ ตัวที่สองครับ GMM Z เอช ดี ไอ จาก เก้าร้อยเก้าสิบ เหมือนกัน ตัวนี้พิเศษเพราะว่าเล่นอินเทอร์เน็ตและ YouTube ได้ จาก เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เหลือ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท เช่นกันนะครับ ก็ลดไปอยู่ สี่ร้อย บาท แต่มีเสา Wi-Fi
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อ่าดูอินเทอร์เน็ตแล้วมีฟังก์ชันการดูทีวีแบบพิเศษด้วย
แถมสอง
แนะนำได้ที่หน้าร้าน เพราะฉะนั้น สอง ตัวนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับ GMM Z เอช ดี Smile กับ GMM Z เอช ดี ไอ นะครับ ลดพิเศษวันนี้เท่านั้น แต่พิเศษมากกว่านั้นครับ พี่แจนช่วยโชว์หน่อยครับ นี่สิบ
ขอผ้า
ท่านแรกที่มาซื้อ
จีเอ็ม
เรามีกระเป๋าผ้า Limited Edition จาก GMM Z ที่วันนี้สนับสนุนให้ด้วยนะฮะ กระเป๋าผ้าใบนี้วันนี้จำเป็นมาก ถือไปไหน ใช้ได้ตลอด เพราะว่าเข้าห้างเข้าเซเว่นเขาไม่แจกถุงกระดาษแล้วไอ้ถุงถุงถุงพลาสติกแล้ว
ใช่ เข้าเซเว่นก็ได้
<laughs> คุณต้องพกคุณต้องพกสิบท่านแรกเท่านั้น และโปรโมชั่นพิเศษที่มอบให้วันนี้วันนี้เราอยู่กันที่แถวๆห้าโมงกว่าแล้วนะฮะตามรายการเดี๋ยวมาวันนี้ไม่ทัน พรุ่งนี้ยังได้อีกวันหนึ่ง
ขยายไปพรุ่งนี้
อ่าแต่ถ้าคุณดูอยู่ครับ เก็บเป็นหลักฐานว่าพี่แจนพี่ป้อมให้ราคาพิเศษ แคปหน้าจอนี้ไว้ หรือจริงๆแล้วคุณกำลังดู Live สดอยู่ แต่ถ้าคุณดูย้อนหลัง คุณก็ยัง capture หน้าจอนี้มาให้ พี่แจงก็ยังให้ใช่ไหมฮะ
ให้ค่ะ
ลดเป็น ห้าร้อย บาท ลดเป็น สี่ร้อย บาท ซื้อราคานี้ไม่ได้เหลือ ห้าร้อยกว่าบาท
ให้ค่ะ
สี่ร้อย กว่าบาทนะครับ สินค้าพิเศษ สอง อย่างนี้ โอเค อุดหนุนกันได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงพรุ่งนี้
ครับ
นะครับ คนที่ดูอยู่นะครับ โอเค สุดท้ายเขาอยากซื้อของครับพี่ แต่เขาไม่รู้จะติดต่อยังไง อ่า ติดต่อยังไงดีครับ เอาเป็นการเดินทางก่อนครับพี่ป้อม
ครับ
เอาสาขานี้ก่อนครับ ปากน้ำดาวเทียมสาขาแรก ตั้งอยู่ตรง
ถนนปากน้ำ
อือฮึ
อ่า
อยู่หลัง
อยู่หลัง
หลังโรงพยาบาลค่ะโรงพยาบาลปัตตานี
หลังโรงพยาบาลโรงพยาบาลปัตตานีอ่ะฮะ
ขึ้นสะพานมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายมาก็ถามใครก็รู้จักค่ะร้านปากน้ำดาวเทียม
อือฮึ อือฮึ หรือกด Google Map มาก็ได้
อ่า
กดกูใช่ค่ะ
เออ หรือแต่ว่าจริงๆก็มีสามสาขา อีกสองสาขาครับ คร่าวๆอยู่ตรงไหนครับ
อีกสองสาขาอยู่สาขาหนึ่งอยู่นอกเมืองค่ะ
อือฮึ
สี่แยกดอนยาง
สามสี่แยกดอนยาง
สี่แยกดอนยาครับ อีกสาขาหนึ่งครับ
อีกสาขาหนึ่งก็อยู่ที่
ใกล้ๆกันเนี่ย
ใกล้กันเนี้ยค่ะ
ใกล้ๆกับถนนเส้นเดียวกันเลย
ใช่ค่ะ
อยู่ตรงปากน้ำเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แต่จริงๆ search Google Map ง่ายมาก เพราะผมก็ลอง search Google Map มาพิมพ์ว่าปากน้ำดาวเทียมมันนำทางมาเลย
ง่ายกว่า
ง่ายที่สุด เอาครับ นั่นนั่นคือตำแหน่งที่อยู่ที่ตั้งในการเดินทาง ถ้าช่องทางการติดต่อครับ ติดต่อทางโทรศัพท์ครับผม อ่ะพี่ป้อมครับ เบอร์โทรศัพท์
ศูนย์แปดหนึ่งแปดเก้าแปดสามหกแปดศูนย์ครับ
อือฮึ แล้วเบอร์ไลน์ครับ ใช้เบอร์อะไรครับ พี่ป้อมครับ
เบอร์เดียวกันนะครับ
เบอร์เดียวกัน
ศูนย์แปดหนึ่งแปดเก้าแปดสามหกแปดศูนย์หรืออีกเบอร์หนึ่งของของของคุณแจน
อือฮึ มีมีสองไลน์ อ่า ถ้าเป็นของพี่แจนเป็นไลน์ใช้เบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปดห้าหกเจ็ดศูนย์สามเจ็ดสามเจ็ดค่ะ
แล้ว Facebook ใช้ Facebook ของใครครับ
Facebook ของพี่แจน
ของพี่แจนก็ได้
Facebook พี่แจนชื่ออะไรครับ
ขวัญฤดีแจ่มจิต
คุณพิมพ์ขวัญฤดีแจ่มจิต ซึ่งเราขึ้นให้ตรงนี้ด้วย เรามีขึ้นให้ตรงนี้ด้วยในการติดต่อ เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่ตั้งเมื่อกี้บอกแล้วสามสาขานะครับ Facebook ในการติดต่อหรือ ไลน์ ไอ ดี ครับผมย้ำอีกทีก่อนจบครับผมโปรโมชั่นพิเศษนะครับ สอง วันนี้เท่านั้น วันนี้ก็เย็นแล้ว พรุ่งนี้ยังทันนะฮะ หรือว่าแคปหน้าจอมาได้นะครับ จี เอ็ม แซท เอช ดี Smile เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เหลือ สี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ ส่วน จี เอ็ม แซท เอช ดี ไอ จาก เก้าร้อยเก้าสิบ เหลือ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ลดไป สี่ร้อย ห้าร้อย บาทเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
นะครับ และพิเศษ สิบ ท่านแรกอย่าลืม สิบ ท่านแรกที่เดินเข้ามาในร้าน แถมกระเป๋าผ้าที่เมื่อกี้พี่แจงโชว์ให้ไปดูรอบหนึ่งแล้ว อ่า นี่นะครับ สิบ ท่านแรกเท่านั้น สิบ ท่านแรกเท่านั้น Limited Edition โอเค ครบถ้วนนะวันนี้ที่ทั้งเรื่องสินค้าบริการตำแหน่งที่ตั้งร้านช่องทางการติดต่อเมื่อกี้ที่พูดไปแล้ว หรือดูซ้ำอีกทีนึงเราก็ขึ้นให้ด้านล่าง โอเค ดังนั้นวันนี้ขอขอบคุณที่พี่แจงพี่ป้อมให้ความอนุเคราะห์สถานที่นะครับ แล้วโอกาสหน้าคงมีโอกาสได้มาเจอกันกับกิจกรรมที่อาจจะเปลี่ยนรูปแบบ มีเล่นเกม มีแจกของรางวัลที่สนุกกว่านี้ ทำอีเวนต์เหมือนออนไลน์นะครับ แล้วเจอพี่ๆช่างแบบที่ไม่ต้องเดินทางด้วย ยุคนี้เป็นยุคยุค social distancing
ใช่
<laughs> โอเคนะครับ ขอบคุณพี่แจง พี่ป้อมด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
แล้วก็ลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ